สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ tipco soza นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดื่ม sparkling drink นะจ๊ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับกับรสองุ่นแดงนะครับแล้วก็จะเป็น น้ำสับปะรดหอมสุวรรณนะจ๊ะก็ตรงนี้เป็นสับปะรดแดงนะครับเราได้มา 69% นะครับส่วนสับปะรดเนี่ยได้เป็น 36.52% นะครับมาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง sparkling drink นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับมันคืออะไรนะครับมันก็คือนะครับน้ำอัดลมแบบอ่อนๆนะจ๊ะมันคือแบบโซดาอ่อนๆนะครับปึ๊บนี่เขาก็นะครับน้ำเนี่ยไปผสมนะครับน้ำผลไม้ไปผสมนะครับกับ โซดานะครับก็กลายเป็น sparkling drink เนี่ยจ้ะ นี่ความซ่าก็จะมีอยู่นะแต่ว่าก็จะไม่ซ่าเท่าพวกน้ำอัดลมนะครับเพราะว่า sparkling drink เนี่ยมันจะซ่าแบบอ่อนๆนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะครับปึ๊บกับนี่สับปะรดจ้ะดูสีเป็นยังไงบ้าง นี่โอเคสับปะรดก็สีประมาณนี้ ความซ่าก็อยู่ระดับเนี้ย เฮ้ยแต่ทำไมเวลาเทออกมาฟองสับปะรดมันมากกว่าว่ะคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยทำได้ดีทั้งสองตัวนะกลิ่นสับปะรดก็สับปะรดดีมากนะครับกลิ่น องุ่นก็องุ่นหอมมากโอเคให้ทำได้ดีทั้งคู่โอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ เฮ้ยเขาบอกนะครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอย่างแรกนะครับกับตัวนี้นะจ๊ะเนื่องจากนะครับความเข้มข้นนะครับถามว่าตัวไหนมากกว่าตัวนี้น้ำองุ่นแดง 69% นะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยมันได้ความเข้มข้นของ น้ำองุ่นแดงนะครับแล้วก็แบบว่ามีความซ่าอ่อนๆออกมานะครับของโซดาแบบอ่อนๆออกมาแล้วก็ไม่หวานมากที่เพื่อนชอบคือไม่หวานมากเฮ้ยได้รสชาติแบบทำอย่างน้ำผลไม้อะใส่แบบเครื่องแอลกอฮอล์เอ้ยไม่โซดาใส่แบบ ความซ่าของโซดาเข้าไปนิดนึงนะครับถือว่าใช้ได้เลยกับตัวนี้นะครับเพราะ sparkling นี้ก็คือเครื่องดื่มที่มีความซ่าอ่อนแบบโซดาอ่อนๆออกมาจ้ะส่วนตัวนี้นะครับ ไอ้พวกตรงนะ มันก็ทำได้ดีไหมล่ะมันก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่านี่ไงเขาใส่นะครับน้ำ สับปะรดไป 36.52 ไอเนี่ย69นะครับดังนั้นถามว่าสับปะรดเขาดีไหมต้องยอมรับก่อนนะสับปะรดเขาดีแต่นะครับ ถ้าเกิดคุณใส่แล้ว 60% เนี่ย ตามเท่านี้นะอันนี้จะดีมากเพราะว่าถ้าเกิดให้เปรียบเทียบสองกันนะพอมากินตัวนี้นะครับไอเนี่ยมันได้รสชาติที่เข้มข้นมากกว่าไอเนี่ยมันได้รสชาติสับปะรดที่เข้มข้นแบบกลางๆนะแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าสับปะรดเขาดีแต่ได้แนะนำกับตัวนี้นะครับอยากให้เพิ่มมาเป็นเนี่ย60 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบเท่าตัวนี้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะรสชาติแบบเฮ้ยน้ำสับปะรดที่เข้มข้นมากนะครับเพราะพอมาชิมตัวนี้ปุ๊บเนี่ย รู้เลยรู้สึกว่าตัวนี้มันอ่อนเลยแต่ถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีอ่ะแต่ว่าอยากจะให้เพิ่มจากไอ้ 36.52 มาเป็น 69 เท่าตัวนี้เพราะไม่งั้นแบบว่ารสชาติสับปะรด มันจะได้เข้มข้นไงแต่ว่า ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ไม่หวานมากด้วยทั้งสองตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งนะคือไม่หวานมากนะครับแต่ถามว่าความเข้มข้นของ น้ำผลไม้ตัวไหนที่มันดีกว่าคือตัวนี้นะครับว่า 69% น่ะ 36.52 ไม่ใช่ไม่ดีนะเพียงแต่ว่า มันน้อยไปหน่อยอ่ะมันจะได้ความเป็นสับปะรดที่มันออกมาแบบกลางๆอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณใส่ไป69แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะดีมากเลยแต่ก็โอเค ก็ชอบอย่างหนึ่งครับคือมันไม่หวานแล้วก็ใช้แบบ ของที่มันเป็นเกรดดีนะครับโอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ